สวัสดีครับวันนี้มาดู ข้าวกข87ครับ ข้าวกข87หยอกเมล็ดครับ หยอกเมล็ดก็ออกมาอย่างนี้ ก็พัฒนาการดีขึ้นหน่อยครับ สูงขึ้นมา ประมาณ1 คืบ ครับ ได้ เกิน1 เดือนแล้ว1 เดือนกับ2 สัปดาห์ ครับ นี่ครับ มา ดูฝั่งนี้ด้วย ฝั่งนี้ ครับ หยอกเมล็ดเหมือนกัน ก็ สูงขึ้นมาหน่อยน้ำอันนี้ปล่อยน้ำเหมือนว่าน้ำ ไม่พอนะ คือแม้ว่าน้ำรั่วเนาะ คือ ไอ้ ขยะมันไปอุดไอ้ท่อไอ้ทาง น้ำที่เราปล่อยลงมาครับเดี๋ยวไปดูกัน ครับก็ปลูก อันนี้ก็ปลูกซ่อมกันนะครับ ก็เอาก้ามาปลูกซ่อม ข้าวพันธุ์เดียวกัน ปลูกซ่อมต้องปลูกซ่อมนะครับ ถ้าไม่ซ่อมมันแบบว่ามันหาเยอะ ทีนี้ซ่อมเรียบร้อยแล้วครับ ข้าวกข87นะ ก็ทดลองปลูกปีนี้เองครับ ดูว่าจะได้ผลแค่ไหนนะ ข้าวเจ้านะครับ ข้าวพื้นนุ่ง เขาบอกว่า ต้องสูงประมาณแค่120นะครับ120ก็ ไม่สูงนะ ก็ไปข้าวพันเตี้ยเนาะ ข้าวพันเตี้ย นี่เลย แบบนี้เนาะ ก็ ยังไม่แตกกอดีครับ น่าจะอีกสัก2 อาทิตย์นะ2 หรือ 3 อาทิตย์เนี่ยแหละเนี่ยแตกกอเยอะกว่านี้ ครับ ก็ใบเขียวดีครับ ได้เดือน กับ2 สัปดาห์ ครับ ครับปลูกด้วยไอ้วิธีหยอด เมล็ด ปีนี้ก็ผลเยอะนะครับผลเยอะ เดี๋ยวมาดูไอ เดือนหน้าก็มาดูอีกทีเนาะว่าพัฒนาการ ดีขึ้นแค่ไหนนะครับ ก็ดีขึ้นเยอะนะสูงขึ้น ออกเขียวแล้วครับ ไอ้ที่ปลูกซ่อมนะยังไม่เขียว ปลูกได้ ซ่อมได้1 อาทิตย์นะครับ ที่หยกเมล็ดก็เขียวดีครับ สวยงาม ครับผม คลิปนี้ก็ แค่นี้ก่อนนะครับผม ข้าวกข 87ครับ ดูกันต่อไปเนาะว่า ผมผลิตจะ ได้เยอะแค่ไหนครับ ครับสวัสดีครับกด ติดตามด้วยนะครับผมสวัสดีครับ